นเอื้อม พระองค์บอกให้แม้แต่เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง นะ บ่วงเนี่ยคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพวกนี้ยังติดบ่วงอยู่ แต่ไม่นอนจมบ่วงพอนายพรานเข้ามาปุ๊บจะกระตุกบ่วงไอ้เนื้อนี้กระโดดแพรบออกไปได้นะ พวกนี้รู้อะไรพวกนี้รู้นิสรณะ นะ นิสรณะอย่างหนึ่งก็คือละนันทิ โยมมาวันนี้โยมจำไปคำเดียวละนันทิจบ นะ รู้นิสรณะแล้ว แล้วก็ไปจมบ่วงต่อ นะ ออกจากศาลาก็ไปจมบ่วงต่อ <laughs> ไปจมกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจใช่ไหม แต่เวลานายพรานจะกระตุกบ่วงดูดีๆนะ <laughs> อย่าให้มันติดขาเราไว้ได้นะ โดดออกมาให้ทัน นะ รู้นิสรณะ แต่ละนันทิเนี่ย ตัวกระโดดออกมาทันเลยเนี่ยนะเพราะมันเร็วมากนะ พอรู้อารมณ์ปุ๊บทิ้ง ทิ้งปุ๊บเนี่ยกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเลยนะ รู้ลมหายใจทันทีนะ นิสรณะ <coughs> ดูแล้วพระศาสดาเนี่ยทรงเมตตามากนะ คือเกิดมาเพื่อพาสัตว์ให้หลุดพ้นจริงๆ ซึ่งเท่ากับว่าท่านเนี่ยมองสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเหมือนญาติท่านหมดเลยอะนะ คือเหมือนพ่อมองลูกเลย แล้วก็เห็นอินทรีย์ของลูกที่มันแตกต่างกันโอ้ยลูกคนนี้มันดื้อเนี่ยมันเป็นนักเลงหัวไม้แต่ก็สงสารรักลูกนะ เป็นนักเลงหัวไม้มันก็ยังรักมันนะ ไอ้ลูกนี่ขี้